เปิดตัวแล้วครับกับ ZTE Axon 40 Series มือถือกล้องใต้จอรุ่นล่าสุดของโลกนะครับผมบอกได้เลยว่านอกจากที่จะเป็นกล้องใต้จอแล้วเนี่ยสเปคอื่นๆครับจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กัน ส่วนจะมีรายละเอียดสเปคอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยครับกับผม Dream m o l y Up Let's go อันดับแรกนะครับซีรีส์นี้เนี่ยจริงๆ เปิดตัวมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีเจ้าตัว ZTE Axon 40 Pro แล้วก็ Axon 40 Ultra นั่นเองนะครับจะมีเฉพาะเจ้าตัว Ultra เท่านั้นนะครับที่จะเป็นกล้องใต้จอนะส่วนเจ้าตัว 40 Pro ธรรมดาเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบ Punch Hole Display นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่เจ้าตัว Axon 40 Pro กันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 144 Hz ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 12 ครับครอบทับมาด้วย MyOS เวอร์ชัน12 CPU เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 870 5G Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Adreno 650 ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักนะครับจะให้มาอยู่ที่ 100 ล้านพิกเซลนะครับโอ้โหแปลกๆเหมือนกันนะครับพูดคำนี้100ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 66 วัตต์ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว ZTE Axon 40 Pro นะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับก็คือ Axon 40 Ultra นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแต่ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแนวแบบว่าสี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ดูถ้าดูไม่พลาดนะครับน่าจะเป็นจอแบบโค้งด้วยนะครับโดยรุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยมันจะละเอียดกว่า Full HD Plus ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นอัตราส่วน 20:9 เหมือนเดิมนะครับเพราะหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ 144 Hz รองรับ HDR10 Plus นะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยเปิดได้ถึง 1,500 nits กันเลยทีเดียว น้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 204 กรัมนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าเทียบกับขนาดหน้าจอแล้วเนี่ยถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับในด้านการทำงานครับรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับด้วย MyOS เวอร์ชัน12 นั่นเอง CPU ครับเลือกใช้เป็นตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Adreno 730 แน่นอนครับว่าชั่วโมงนี้เนี่ยมือถือที่เป็นเรือธงหรือว่าตัวที่เป็นตัวท็อปจริงๆเนี่ยต้องเลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 อยู่แล้วนะครับด้วยความที่มันใหม่นะครับแล้วก็เร็วแรงด้วยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับเป็นแบบ Triple Camera ตัว main หลักครับให้มาที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยครับกับเลนส์ Ultra Wide 64 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Periscope 64 ล้านพิกเซลครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับแล้วเซ็นเซอร์ของเขาครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะครับปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับมือถือที่แบบว่ากล้องนะครับทุกเลนส์ความละเอียดเท่ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยความละเอียดเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่พอตัวเลยนะครับแล้วก็มีกันสั่นแบบ OIS มาให้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหในด้านของเรื่องกล้องเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับส่วนในด้านของกล้องหน้านะครับตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลอย่างที่บอกไปครับก็จะเป็นกล้องหน้าใต้หน้าจอนะครับซึ่ง gen นี้เนี่ยเป็น gen ที่ 3 แล้วนะครับซึ่งมีความสามารถในการเก็บรายละเอียดได้ ดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมเห็นแนวโน้มแบบนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้านะครับเราน่าจะเห็นมือถือกล้องใต้จอเปิดตัวอีกเยอะเลยนะครับซึ่ง ZTE นะครับก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดตัวเจ้าตัว Axon 30 นะครับเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานั่นเองซึ่งจริงๆมันก็เคยเปิดตัวมาแล้วสักพักนะครับแต่ว่าเพิ่งเข้าบ้านเรานะครับในอนาคตข้างหน้านะครับผมบอกได้เลยว่าหลายแบรนด์เนี่ยจะต้องทำกล้องใต้หน้าจออย่างแน่นอนนะครับมาดูสเปคเจ้าตัว Axon 40 Ultra กันต่อดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในด้านของการรองรับต่างๆก็มีมาให้ครบครับรองรับ Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 นะครับ GPS NFC มีมาให้ครบเลยแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็เปิดให้ pre-order ในจีนแล้วนะครับย้ำว่าในจีนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายนะครับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลย ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้ความจุเริ่มต้นนะครับก็จะเป็น RAM 8 GB Storage จะเป็น 256 ราคานะครับจะอยู่ราวๆประมาณ 25,790 บาทนั่นเอง และจะเริ่มวางจำหน่ายแบบ global นะครับผ่านช่องทางออนไลน์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าราคา global เนี่ยจะได้ราคานี้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าได้ราคานี้จริงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆคือสเปคมันก็โหดใช่ไหมแล้วก็ยังได้เทคโนโลยีแบบว่ากล้องใต้จอ gen ล่าสุดอีกต่างหากส่วนตัวผมมองว่าน่าจะมีการอัพค่าราคาภาษีอะไรต่างๆนะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 29,000 ไม่ก็ 30,000 ต้นๆประมาณนี้เลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของ ZTE Axon 40 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมครับไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ผมดูมอริอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน